สวัสดีค่ะจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ตอนนี้อยู่ที่วงกลมอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะคะ มาชมประเพณีสงกรานต์นะคะ อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ ตอนนี้เราก็แห่พระพุทธรูปนะคะ เข้าไปใน วงกลมแล้วนะคะ เป็นประเพณีโบราณนะคะ ที่มีมานานแล้วนะคะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เป็นประเพณีโบราณนะคะที่สืบทอดกันมานานแล้วนะคะ ตอนนี้ก็แห่เข้า วงกลมนะคะ อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษทุกปีนะคะ อัน ขบวนเพิ่นสุดมองไหนคะเนี่ย อีกไกลไหม
นะครับ
ขบวนเพิ่นสุดมองไหนเนี่ย
เทศบาลนะ
เนี่ยตรงนี้ ยาวไหมอ๋อจ้ะ คุณค่ะ ตอนนี้เราก็ มาดูขบวนแห่นะคะ ก็ยัง มี การส่งน้ำนะคะ พระพุทธรูปนะคะ สวัสดีค่ะ สุขสันต์วันสงกรานต์ค่ะ ดีค่ะ
มีรูปเหมือน อะไรอีกคันหนึ่ง กำลังมาอยู่
ไหนว่าหลวงพ่อพระตาทน
ไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีไม่มี
มีแต่ที่โน่นนะ
ขอส่งด้วยได้ไหมคะค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ร่างกายแข็งแรงร่ำรวยถูกรางวัลที่หนึ่งนะป่านะ
ขอบคุณนะคะ
สาธุเช่นกันครับผม
จะแป๊บหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวให้เพื่อนอันนี้หน่อย
นี่วันก็ได้มาส่งน้ำพระนะคะ อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษเป็นสิริมงคลนะคะ
แต่งรถสวยมากเลยค่ะ
เฮงๆนะคะ ขบวนอยู่
หรือยังคะเฮีย
โน่นนะคะสุดหรือยังคะ อ๋อมีอีกแล้วก็จะไปดูนะคะขบวนแห่เมื่อกี้วันได้ส่งน้ำพระไปแล้วนะคะ ส่วนมากก็จะมี ขบวนแบบนี้นะคะ ก็จะมีรถไถบ้าง รถ แต๊กๆนะคะนำขบวน แบบนี้ ส่งน้ำพระพุทธรูปนะคะ ชาวอำเภอขุนหาญก็ ร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ เหลือยังขอหน่อยนิดนึงขอบคุณค่ะ ขอส่งน้ำพระหน่อยนะคะ โอ้ยโทษจ้าโทษจ้า แล้วก็จะส่งน้ำ หลวงพ่อนะคะ อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะคะขอบคุณค่ะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะไอ้ขบวนแห่สุดยังคะเนี่ย
น่าจะไปแห่อยู่ข้างใน
สุดแค่นี้บอก จ้า
ลุงไม่มีน้ำหมดแล้ว
อำเภอขุนหาญก็เป็นอำเภอที่ ไม่ใหญ่มากนะคะเป็นอำเภอ ถือว่าค่อนข้างเล็กนะคะ แต่ว่า เศรษฐกิจที่เขตอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ ก็ค่อนข้างดีนะคะเพราะว่าที่นี่เป็นถิ่น ทุเรียนภูเขาไฟ ทำให้เศรษฐกิจ แถบอำเภอขุนหาญ ยังถือว่า ดีอยู่นะคะ และมีน้ำชลประทานตลอดทั้งปีทำให้เกษตรกรนะคะทำนาปีและนาปรังได้ ตลอดทั้งปี ตอนนี้มันอยู่ที่วงกลม อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ มาร่วมบุญประเพณี สงกรานต์นะคะ สืบทอด ประเพณี โบราณ ที่มีมานานแล้วนะคะ นี่ก็เป็นวงกลมอำเภอขุนหาญ ที่เรามาร่วมบุญกันนะคะ สรงน้ำ เข้า วงกลมนะคะ เราก็จะมาเดิน รอบวงกลมกันนะคะ ค่ะตอนนี้ก็ กำลังเข้าวงกลมนะคะ ก็จะเริ่มพิธีสงกรานต์กันแล้วนะคะ วันนี้มันขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ